พี่บอสคะพี่บอสรู้ไหมคะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยนะ
หึ อือหือ
มันไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น
อืม
ผู้ชายอย่างพี่เนี่ยก็ควรจะต้องดูแลตัวเองด้วย
นี่
แดดบ้านเราเนี่ยมันร้อนแรงมากเลยรู้หรือเปล่า ยู วี บ้านเรามันสูงติดอันดับโลกเลย
อันเนี้ยเห็นด้วยเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้นะโหแดดมันเปรี้ยงจริง
เออ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ดำนะแดดเนี่ย
อืม
มันทำให้ริ้วรอยเหี่ยวย่นต่างๆมันไปทำลายคอลลาเจน
แต่ว่า
อืม
บางอย่างเนี่ยริ้วรอยเนี่ยมันก็มาตามวัยแบบโบวี่
ที่พี่พูดเนี่ยมันก็ถูกมากเลยมันเป็นสังขารไม่เที่ยงไงมันก็เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลา
อ๋อ อืม อ่าต้องรู้จักปล่อยวางไหมอย่างนี้
นะ ก็ต้องปล่อยวางต้องปล่อยวางแต่ถ้าสำหรับบางคนที่ยังวางไม่ได้
อ่า ครับผม
มันก็จะมีนวัตกรรมในการช่วยดูแล
<laughs> โอเค
แล้วอย่างบางคนเขาต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานต้องแบบดูแลกันไปตามหน้าที่วันนี้ค่ะวันนี้โบวี่ได้เชิญคุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังแล้วก็ความสวยความงาม
อ่า อืม อืม
ไปสัมภาษณ์คุณหมอกันว่ามันจะมีเทคนิควิธียังไงที่จะทำให้เราเนี่ยชะลอวัย
ดีมาก เอออยากรู้เลยเนี่ย
อืม ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอเลยดีกว่าในช่วงอยู่เป็นลืมป่วยค่ะ
ครับ ไปเลย ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับแพทย์หญิงพงศ์รวีโอแสงธรรมนนท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์โรงพยาบาลยันฮีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับขออนุญาตถามก่อนเลยครับว่าทำไมแสงแดดถึงเป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดริ้วรอยเนี่ยมีหลายๆปัจจัยเลยค่ะแสงแดดถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ริ้วรอยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแสงแดดเวลาที่ลงมาถึงพื้นโลกของเรานะคะจะมีคลื่นรังสีอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่ารังสีอัลตราไวโอเลต
ครับผม ครับ ครับ อ่า
ที่เราเรียกกันเล่นๆว่า
ยู วียู
ยูวี
วี
นะคะ
อ่า
ยู วี ที่ผ่านมาที่ผิวโลกอะค่ะเขามีทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ
ต่างกันยังไงครับคุณหมอ
เออเป็นลักษณะว่าถ้าเกิดว่าคลื่นแสง ยู วี เอ เนี่ยจะเป็นอัน
ครับ
process ที่ทำให้เราเกิดว่า aging ก็คือริ้วรอย
อ๋อยู
นะคะ
วี เอ นี่เอง
ใช่ค่ะแต่ ยู วี บี นั้นทำให้เกิด burn ก็คือว่าเกิดไหม้เกิดการไหม้แต่รวมๆแล้วทั้งสองอันนี้ไม่ดี
ไม่ ไม่ดีทั้งคู่
เพราะว่าเขาทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยเพราะว่าเขาจะทำลายคอลลาเจนใต้ผิว
เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้คนส่วนใหญ่คิดว่าโดนแดดดำอย่างเดียวจริงๆโดนแดดทำให้เหี่ยวด้วยนะจ๊ะเพราะว่าทำลายคอลลาเจน
ไอ้ยา
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเพราะว่าดูเมืองไทยอากาศมันร้อนมากเลยคือยังไงเราก็หลีกเลี่ยงแดดไม่ได้แล้วเราจะมีวิธีป้องกัน
นั่นน่ะสิครับ อืม
อืม
ไม่ให้คอลลาเจนมันสูญเสียยังไงอะคะ
ง่ายๆเลยค่ะเวลาจะออกจากบ้านนะคะสวมหมวกก็ได้ค่ะ
อ๋อสวมหมวก
สวมหมวกก่อนนะคะใส่แว่นกันแดดแล้วก็ใส่เสื้อปกปิดผิวด้วยนะคะ
เหรอครับ อ่า อืม
สุภาพสตรีบางท่านเนี่ยก็ยังกางร่มเลยค่ะแล้วเราก็ร่วมกับไปใช้ยาทากันแดดด้วยเลย
อ๋อ ครับผม
อืม
นะคะร่วมกันหลายๆทางจะได้ช่วยเรื่องผิวนะคะ
อืมอืม
ปกป้องหลายๆชั้น
ใช่ใช่อ๋อนั่นก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งแหละ
อืมค่ะ ค่ะแต่ว่าเวลาเราเลือกใช้ยาทากันแดดนะคะต้องเหมาะกับกิจกรรมในแต่ละวัน
ครับ
ค่ะ
อืม
บางท่านชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ครับ
ก็ต้องเลือกค่า เอส พี เอฟ ให้เหมาะสมเช่น สามสิบ ขึ้นไป
เอส พี เอฟ คืออะไรครับ Sun Protection
เอส พี เอฟเป็น ค่ะเป็นค่าการทนแสงแดด
แล้วมันมีผลต่างกันไหมครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญอยู่ที่ปริมาณการทา ถ้าเกิดเราจะทาปริมาณให้เพียงพอเนี่ยสามารถปกป้องแสงแดดได้ดีนะคะอย่างกรณีของการเลือกทามาต้องให้ได้หนึ่งข้อนิ้ว
ครับ
ถึงจะทั่วบริเวณใบหน้า
อ่
คือ
นะคะ
า
อย่างงกบางคนเบือง
อ่าคือนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
นิดเดียว บางออก
อืม
ตายแล้วจริงป่ะครับ
ก็คือยิ่งทาคือยิ่งทาหนาเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบปกป้องได้มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ทีนี้สำหรับคนที่
อืม
คือเกิดริ้วรอยแล้วอย่างเงี้ยครับคือมันพอมันไปทาอ่า sun protection หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้รอยเดิมมันก็ยังคงอยู่แล้วมันก็จะมีแต่มากขึ้นตามวัยด้วยถูกไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อืม
ครับ
คอลลาเจนมันก็เสื่อมเองอยู่แล้วนะคะเสื่อมเองตามอายุเราที่เปลี่ยนแปลงนอกจากเสื่อมเนี่ยคือสร้างน้อยลงนะคะคุณภาพก็ลดลงด้วย
อืม ครับ คุณหมอครับอย่างนี้พอคอลลาเจนเนี่ยมันผลิตได้น้อยลงคุณภาพก็ไม่ดีด้วยนวัตกรรมใหม่ๆในปัจจุบันนี้เนี่ยมีอะไรที่จะมาทดแทนในเรื่องนี้ได้บ้างครับคุณหมอครับ
จริงๆปัจจุบันมีนวัตกรรมเยอะแยะมากมายนะคะเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเลือกนวัตกรรมเนี่ยเราดูก่อนว่าเวลาที่คนไข้มาปรึกษาเราเนี่ยปัญหาอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
ครับ อืม
อืม
คือถ้าเกิดแบ่งคร่าวๆกันเนี่ยริ้วรอยที่บริเวณใบหน้าเราแบ่งเป็นสองแบบก็คือว่า
ครับ
หน้านิ่งๆแล้วมีริ้วรอย
อืม
กับแสดงอารมณ์แล้วมีริ้วรอย
อื
นะคะเพราะ
อ๋อ
ม
ว่าถ้าเกิดหน้านิ่งๆแล้วมีริ้วรอยเนี่ยเราจะดูจากความเสื่อมที่เกิดขึ้นที่บริเวณใบหน้าละนะคะ
อืม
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 เขาจะมีการเสื่อมตามอายุของเราไปด้วยก็คือว่าริ้วรอยมันจะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นการหย่อนคล้อย
อืม
นะคะแก้มตกอาจจะมีมุมปาก
มีเหนียงตาตก
มีเหนียงหรือว่าแม้กระทั่งกระดูกค่ะรูปกระดูกรูปหน้าก็จะเปลี่ยนไปก็จะ
ครับ
อืม
รู้สึกว่าหน้าหน้ามันกร่อนลงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยจะต้องเห็นว่าน่าจะตอบลงตอบลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าอย่างกรณีหน้านิ่งๆแล้วมีริ้วรอยนะคะ
ทีนี้ตัวช่วยมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ ครับ
เราก็จะใช้เป็นลักษณะของการทำเป็นเลเซอร์นะคะไปกระตุ้นนะคะแต่ว่าอันนี้
หน้าผมต้องทำอะไรบ้างครับ
<laughs> แต่อีกอันหนึ่งที่มีปัญหาคือแสดงอารมณ์แล้วมีริ้วรอยนี่เป็นจากการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
ครับผม ยิ้ม
อ่าค่ะยิ้มนะคะยิ้มแล้วมีรอยตีนกา
โมโหขมวดคิ้ว
ขมวดคิ้วที่แล้วก็ที่บริเวณหน้าผากเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหามันก็จะแตกต่างกันนะคะ
อ่า ครับผม
อย่างที่นิยมกันปัจจุบันก็เป็นลักษณะของเรื่องของการฉีดอย่างกลุ่มพวกโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์อย่าง
อย่างโบท็อกซ์คืออะไรครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะอย่างโบท็อกซ์นะคะโบท็อกซ์นี่จริงๆเป็นชื่อทางการค้านะคะเหมือนกับว่าเราเวลาพูดถึงการถ่ายเอกสารแล้วก็เรียกเขาว่าเป็นซี
ค่ะ
ซีหรอก
ล็อก นะคะแต่โบท็อกซ์เนี่ยเขาเป็นสาร
อืม
botulinum toxin นะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆประเทศหลายๆบริษัทผลิตขึ้นมานะคะ
อืม
คือคุณภาพก็จะแตกต่างกันนะคะอ่าแต่ทีนี้เนี่ยตัวโบท็อกซ์เองเขาไปออกฤทธิ์ในแง่ของการที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัวเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายิ้มแล้วมีริ้วรอยเกิดขึ้น
ครับผม อืม
ริ้วรอยตรงบริเวณหางตาก็จะลดลงนะคะ
อ๋อ
หว่างคิ้วก็สามารถฉีดได้ตรงหน้าผากอย่างเงี้ยค่ะก็ลดลงได้
ครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถฉีดในแง่ของ
ครับ
lifting ค่ะแนวกรามตรงนี้ให้ยกขึ้นค่ะคือคือบางคนจะมีรูปหน้าเหลี่ยมนิดหนึ่ง
ครับผม
แล้วเขาไม่อยากผ่าตัดนะคะ
ตรงกลาง
อืม
พอเขาไม่อยากผ่าตัดเสร็จแล้วก็อาจจะฉีดโบท็อกซ์ช่วยได้นะคะ
อืม
รวมถึงลดเหงื่อที่บริเวณรักแร้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอ้โอ้เพิ่งทราบนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามนิดนึงครับคุณหมอครับวิธีการทำโบท็อกซ์อันตรายไหมครับคุณหมอ
โบท็อกซ์เนี่ยจริงๆวิธีการฉีดเนี่ยไม่ได้อันตรายนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกชนิดแล้วก็บริษัทให้เหมาะสมนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีที่เป็นจากบางประเทศที่คุณภาพไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะเวลาฉีดไปนานๆจะทำให้เกิดการดื้อยาทีนี้ก็กลับมาเรื่องฟิลเลอร์
ครับ อืม อ่า ครับ
ค่ะ
นะคะฟิลเลอร์เนี่ยเป็น เราแปลกันว่าเป็นสารเติมเต็ม
อืม
นะคะคำว่าสารเติมเต็มนี่หมายความว่าเขาก็จะไปเติมตรงตำแหน่งที่เรามีปัญหาเช่นแก้มยุบลงไปหรือบางคนอยากจะเติมคางหรือเติมร่องแก้มให้อิ่มขึ้นมา
อืม อืม ครับ
มันคือ hyaluronic acid เพราะว่าถ้าเกิดเป็นชนิดอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีผลข้างเคียงเยอะเหมือนกันนะคะ
อื
น่ากลัวแล้วนะครับ
ม
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วคุณหมอเคยเจอเคสกรณีคนไข้ที่แบบไปฉีดสารต่างๆที่มันเหมือนมันไม่ได้รับการรับรองแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาไหมคะ
เจอบ่อยเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เจอบ่อย
คือจะมีน้องๆคนไข้บางรายเนี่ยเขาก็แบบงบประมาณน้อย
ครับ
ค่ะ
เขาก็ไปฉีดที่เรียกกันว่าหมอกระเป๋านะคะ
อืม ถูก
อืม
จริงๆคงไม่ใช่คุณหมอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นหมอจริงๆควรจะมีสถานที่ทำงานเป็นหลักแหล่งนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ปัญหาของการหิ้วเนี่ยก็คือว่าเราไม่มีทางทราบว่าเขาใช้สารอะไร
อืม
นะคะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือระหว่างที่เขาหิ้วเนี่ยอุณหภูมิที่เขากับเก็บสารพวกยาพวกนี้มันได้หรือเปล่า
อืม
โอเค
คืออาจจะทำให้ประสิทธิภาพเขาลดลงหรือแม้กระทั่ง
อืม
อืม
นอกจากประสิทธิภาพลดลงเนี่ยบางทีเชื้อโรคมันก็จะมีอยู่ในขวดอันนั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ย การแพ้
อืม
เราไม่มีทางรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสารที่เราฉีดเนี่ย
จะไม่
เราจะไม่แพ้ถ้าเกิดแพ้น้อยๆก็อาจจะแค่เป็นผื่นแดง
ครับ
นะคะแต่รายที่แพ้มากๆเนี่ยอาจจะมีภาวะช็อกเราเรียกกันว่าเป็น
ค่ะ อื
anaphylactic shock ก็คือว่าคนไข้อาจจะมีลักษณะของการความดันตก
ม
นะคะ
อืม
ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะคะแล้วก็
เพราะมันเสียชีวิตได้นะครับคุณหมอเท่าที่ฟังดู
ใช่ค่ะในในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปฉีดอย่างนั้นเนี่ยจะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตทันหรือเปล่านะคะ
อืม
โอเค
อันนี้คือแม้ว่ามันจะพบน้อยเราก็ไม่ควรจะเสี่ยง
จริงครับคุณหมอครับ
นะคะ ค่ะ
ในการที่เราจะฉีดอะไรเข้าไปเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบอะไรเบื้องต้นก่อนหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
ค่ะแต่ปกติแล้วเราคงต้องซักประวัติก่อนว่าคนไข้มีประวัติเรื่องของการแพ้สารอะไรบ้าง
อืม โอเค
นะคะแล้วก็ในแง่ของการฉีดนั้นเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะคะก็จะมีการวัดเรื่อง
อืม
vital sign ก็คือว่าดูว่าความดันชีพจรอะไรคนไข้อยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะคะ
อืม
อืม
ระหว่างฉีดแล้วก็มีการ ดูด้วยว่าคนไข้อยู่ในช่วงที่มีภาวะเรื่องของการแพ้อะไรหรือเปล่าฉีดเสร็จ
อืม
ค่ะ
วัดความดันซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะต้อง
ค่ะ
observe อาการหลังการฉีดด้วยนะ
อืม
อืม
คะ
อืมอืม
คุณหมอคะแล้วนอกจากเมื่อกี้คุยถึงเรื่องโบท็อกฟิลเลอร์มันยังมีนวัตกรรมอื่นๆใหม่ๆไหมคะที่มาช่วยเรื่องของความสวยความงามแล้วก็เรื่องผิวคะ
ค่ะมีค่ะตะกี้ที่คุยกันว่าถ้าเกิดกรณีกล้ามเนื้อตกหย่อนคล้อยนะคะหรือ
ครับผม
ค่ะ
มีริ้วรอยเกิดขึ้นเราก็จะใช้เป็นกลุ่มพวกเลเซอร์ช่วยในแง่ของการกระตุ้นนะคะ
อืมค่ะ
อืมเอาเลเซอร์
ค่ะเป็นเลเซอร์ก็จะมีเลเซอร์หลายชนิดนะคะเช่นอาจจะใช้เป็นกลุ่ม
ครับผม
ออโรรามันจะเป็น ไอ พี แอล กับคลื่นวิทยุ
ครับ
นะคะกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจนและลดเรื่องปรับเรื่องสีผิวได้นะคะ
ค่ะ
อืม
อันนึงก็คือจะเป็นพวกเครื่อง Thermage กับ Ulthera คือทั้งสองวิธีนี้ช่วยยกกระชับผิวหน้าโดยไม่มีความจำเป็นว่าต้องผ่าตัด
อืม
เนื่องจากว่าทำเสร็จไม่มีแผล
โอเค
ไม่ต้องพักฟื้น
ค่ะ
อืม
สำหรับคนที่ไม่อยากผ่าตัดค่ะสุดท้ายถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกดูแลผิวพรรณนะคะ ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรอยากให้เลือกดูว่าสถานที่ที่รับบริการนั้นเป็นสถานที่ที่มีมาตรฐานนะคะอุปกรณ์ที่ใช้มีความสะอาดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่คุ้มกับความเสียใจที่จะเกิดขึ้นตามมาและบางครั้งก็จะแก้ไขไม่ได้ด้วยค่ะ
อื
อืมนะครับนี่คือคำแนะนำจากคุณหมอนั่นเองนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับแพทย์หญิงพงศ์รวีโอแสงธรรมนนท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ผิวหนังและเลเซอร์โรงพยาบาลยันฮีนั่นเองครับผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ครับได้ทั้งสาระความรู้ความอร่อยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายเรียกได้ว่าไม่ดูรายการอยู่เป็นลืมป่วยคงไม่ได้แล้วครับโบวี่ครับเพราะว่าดูแล้วปฏิบัติตามคุณก็จะอยู่เป็นแล้วก็ลืมป่วยนั่นเองฮะอ๋อ
ลืมป่วยค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคล็ดลับเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราไม่รู้
ครับ อืม
และอยากจะมาแชร์ให้เราได้รู้บ้างนะคะทำได้ง่ายๆเลยแค่โพสต์เรื่องราวเหล่านั้นลงไปใน
อืม
Facebook หรือว่า Instagram ของคุณนะคะแล้วก็ติด แฮชแท็ก อยู่เป็นลืมป่วยแค่นี้เราก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจเราจะได้มาแชร์ให้คุณผู้ชมท่านอื่นได้ทราบด้วย
ถูกต้องแล้วครับแล้วก็สามารถติดตามรายการอยู่เป็นลืมป่วยนะครับทุกวันเสาร์นะฮะหลังเคารพธงชาติ แปดโมงเช้าถึง แปดโมงครึ่งทางช่อง Amarin ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ได้เป็นประจำนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรนะคะจากแบรนด์มาตินค่ะ
ครับรวมไปถึงสถานที่ถ่ายทำสวยๆแห่งนี้นะครับนี่ก็คือเดอะระวีกัลยาแบงคอกนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ร่มรื่นอะไรขนาดนี้เนี่ย
ถูกต้อง
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amarin ทีวี.